ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะทำคลิปถี่เหลือเกินนะครับ พอดีก็มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับทักเข้ามาสอบถามนะยังมีหลายท่านอยู่ยังมีปัญหาเรื่องการยิงชนง่ามนะครับ แล้วก็ อาจจะยังมีปัญหาเรื่องการจับง่ามอยู่ว่าการจับง่ามยังไง ถึงจะถูกนะครับ จริงๆการเล่นหนังสติ๊กมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะ แต่ในกรณีที่บางคนอาจจะ เพิ่งมาเล่นครับก็ผมก็เลยพยายามจะทำคลิปถ่ายทอด วิธีการเล่นหนังสติ๊กในแบบของผมนะครับ ก็การเล่นหนังสติ๊กไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ถนัดแบบไหนให้ทำแบบนั้นนะครับ แต่ในคลิปของผมเนี่ยผมก็จะพยายามแนะนำพื้นฐานนะครับ พื้นฐานในแบบของผมนะ บางคนอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างออกไปก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดนะครับ เนาะ โอเคนะครับ วันนี้เราจะไม่พูดถึงหนังสติ๊กสมัยเก่าแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นหนังสติ๊กสมัยใหม่ นะครับ เรื่องของ ง่ามนะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกค่อนข้างแตกต่างไปจากเดิมเยอะเลยนะครับ ก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ เนาะ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจับง่ามนะครับ จับง่ามเนาะ ที่ เรามักจะได้ยินบ่อยๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคนเก่าๆเขาจะบอกว่าเวลายิงหนังสติ๊กเนี่ยนะครับ การจับง่ามเนี่ยจะต้อง ง่ามจะต้องตั้งฉากนะครับ ตั้งฉาก การตั้งฉากของง่ามมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูหนังสติ๊ก ส่วนหนึ่งของผมนะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ใน ลักษณะรูปแบบต่างๆนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้อันนี้ผมตีว่าเป็นหนังสติ๊กสมัยใหม่หมดแล้ว เพราะว่าการมัดยางเนี่ยมัดบนหัวง่ามแล้วนะครับ อาจจะมีลักษณะที่เป็นง่ามไม้ นะครับ เป็นง่ามไม้เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆแบบเก่า แต่อันนี้เป็นตีว่าเป็นหนังสติ๊กสมัยใหม่แล้วนะครับ ให้ดูนะครับ แบบต่างๆนะ อันนี้เขาเรียกหนังสติ๊กจีนครับ อันนี้เรียกหนังสติ๊กเวียดนาม นี่เรียกหนังสติ๊กง่ามไม้ธรรมชาติง่ามไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นง่ามไม้นะครับ เป็นลักษณะเป็นง่ามคล้ายๆง่ามไทยแล้วแต่เป็น ง่ามสมัยใหม่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นง่าม ของช่างไทยทำแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือน ง่ามสมัยใหม่แล้วนะครับ เป็นทรงง่ามจีนง่ามเวียดนามไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นง่ามเวียดนามราคาถูกนะครับนะ แต่ทีนี้พอเรามาดูเนี่ยนะครับ ลักษณะของง่ามรูปทรงของง่ามเนี่ยมันต่างไปจากเดิมเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหรือความอ้วนความแบนของง่ามแตกต่างกัน นะครับ อันนี้ผมก็เลย จะมาแนะนำลักษณะการจับนะครับ ว่าเราจะจับยังไงนะครับนะโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับโอเคนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่ลักษณะของง่ามที่เป็นง่ามอย่างนี้นะครับง่ามอย่างเงี้ยนะ ลักษณะของง่ามจีนเนี่ยเขาจะออกแบบให้มัน เหมาะสำหรับการแข่งขันครับการแข่งขัน นะครับ ดังนั้นลักษณะของด้ามเนี่ยเขาจะ ทำให้มันใหญ่ลักษณะจับจะเต็มมือครับเต็มมือยังไงนะครับนี่นะครับ เวลาจับจะเต็มมืออย่างนี้นะทีนี้การจับง่ามนะครับการจับง่ามหนังสติ๊กเนี่ยเราจะจับเป็นรูปตัว C ก็ได้อย่างที่บอกอย่างเงี้ยนะครับคือตัว C นะครับคือตัว C หรือจะกำเต็มอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถนัด ทีนี้ที่บอกว่า จับง่ามยังไงให้มันได้ฉากนะครับอ่ะดูนะครับดูอย่างนี้นะ คำว่าได้ฉากก็คือปกติเนี่ยถ้าง่ามลักษณะสมัยใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ดูที่หน้าจอของผมนะ ดูหน้าจอเห็นไหมครับมันจะได้ฉากลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดูนะครับ ง่ามจะตั้งฉากอย่างนี้นะครับ นี่นะ ถ้าสมมุติเราบิด ง่ามตั้งฉากจะเป็นลักษณะนี้ถ้าเราบิดข้อมือมากเห็นไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกว่างุ้มไปข้างหน้ามากจนเกินไปนะครับ ถ้าสมมุติว่า เรามาอย่างนี้ นะครับถ้าเรามาอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมฮะองศามันเพี้ยนแล้วเห็นไหมฮะ ถ้าอย่างนี้แสดงว่า เราเหงียนนะครับถ้าอย่างนี้นะฮะ แสดงว่าเราเหงียนง่ามมาด้านหลังมากเกินไป ถ้าเราไปอย่างนี้แสดงว่าเรากดง่ามมากเกินไปครับ ง่ามตั้งฉากมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับตั้งฉาก นะดูที่ไม้บรรทัดนะฮะ ทีนี้การจับง่ามนะครับเวลาเราจับง่ามต้องกำง่ามให้เต็มมือนะครับจะจับแบบตัว C ก็ได้หรือจะกำเต็มก็ได้นะฮะ เช่นเดียวกัน นะครับเช่นเดียวกันนะครับ ง่ามตั้งฉากเวลาจับง่ามต้องตั้งฉาก อย่างนี้แอน แอนกดไปข้างหน้าเกินไปนะครับยิงมันจะมีโอกาสชนง่ามได้ง่ายนะครับหรืออย่างนี้ เอียงเกินไปจับง่ามตั้งฉากต้องลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะตั้งฉาก เวลาเราดึงยางเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยนะครับแนวยางกับ ง่ามเนี่ยมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างที่เขาบอกครับง่ามตั้งฉากแนวยางเป็นรูปสามเหลี่ยมคือลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ลักษณะที่เป็นง่ามไม้นะครับก็เหมือนกันครับ จับให้ส่วนโค้งตรงนี้นะครับเต็มอุ้งมือเรานะครับอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นง่ามลักษณะที่เขาทำมาอย่างเงี้ยมันจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเวลาเราจับอะครับมันจะโอบเต็มอุ้งมืออยู่แล้วครับนี่เห็นไหมฮะมันจะเต็มอุ้งมือ ครับเวลาเราจับง่ามเนี่ยเรา มันอยู่ที่ข้อมือครับข้อมือของเรานะครับ นะข้อมือนี่เห็นไหมฮะ ข้อมือ นะ ถ้าเรา กดอย่างนี้ไม่ถูกนะฮะต้องอย่างนี้ทีนี้มันอยู่ที่การบังคับข้อมือของเรานะ ทีนี้อย่างเช่นเดียวกันนะครับถึงง่ามมันจะแบนก็ตามนะครับมันอยู่ที่ข้อมือเรานะครับว่าเราจะบังคับยังไงนะ การจับง่ามมันจะต้องตั้งฉากแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับตั้งฉาก นี่นะครับตั้งฉากง่ามลักษณะจับเราจะต้องตั้งฉากอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าง่ามจะแบนจะอ้วนยังไงลักษณะเดียวกันนะครับ โอเคแต่ทีนี้ว่าในกรณีที่เป็นง่ามที่มันมีขนาดใหญ่เต็มมืออย่างเงี้ยนะครับมันไม่ค่อยมีปัญหาครับ ไอ้ที่มีปัญหาเนี่ยส่วนมากจะเป็นง่ามลักษณะที่เป็นง่ามแบน ที่เป็นง่ามแบนๆอย่างเงี้ยนะครับง่ามเวียดนามเนี่ย หลายคนมีปัญหามากไม่ใช่ง่ามเขาไม่ดีนะครับง่ามเขาดีแต่ว่า เราอาจจะมีปัญหาเรื่องการจับนะครับทีนี้ลักษณะการจับง่ามเวียดนาม นะ ผมจะใช้ง่ามจริงๆง่ามเวียดนาม มันมีหลายเกรดหลายราคานะครับมันมีขนาด ความโตที่แตกต่างกันนะครับ หนาความหนาต่างกัน นะครับกรณีที่เป็นง่ามหนานะครับ เวลาเราจับมันจะเต็มมือมากกว่านะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะจับมันต้องได้แนวตั้งฉากอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เป็นง่ามแบนปัญหามันอยู่ที่ง่ามแบนครับ เพราะว่าหลายคนไม่ถนัดง่ามเวียดนามเพราะว่ามันแบนแล้วก็บางทีจับแล้วมันพลิกครับมันพลิกเนี่ยฮะมือมันแบนเห็นไหมฮะมันจับไม่เต็มเห็นไหมฮะเนี่ยมันมีพื้นที่ตรงเนี้ยเยอะ ทีนี้การจับง่ามเวียดนามสังเกตนะครับ เวลาเราจับง่ามนะครับให้เอาง่ามเนี่ยนะครับ มาแตะที่มือเรานะแตะเห็นไหมฮะแตะเงี้ยนะแตะเลยแตะเลยนะครับ แตะเลยนะครับแล้วก็กำครับกำ นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีแกบ พื้นที่แก็บตรงนี้น้อยครับ นะครับถ้าเราไปจับอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับจับห่างเยอะอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีพื้นที่ตรงนี้เยอะนะครับเวลาเรายิงนะมันจะเราจะออกแรงข้อมือเยอะ ดังนั้นเวลาจับนะครับให้จับ เนี่ยนะครับให้ดันเข้าไปให้สุดนะดันให้มันสุดมือเราเนี่ย นะครับแล้วก็จับนะครับ ให้มันมีพื้นที่แก็บตรงนี้น้อยที่สุดนะครับ เวลาจับง่ามครับเหมือนกันง่ามต้องตั้งฉากเห็นไหมครับง่ามตั้งฉาก เห็นไหมครับง่ามตั้งฉาก ง่ามตั้งฉากเห็นไหมฮะ ง่ามตั้งฉากนะครับ นี่นะครับ ใช้ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยครับมันจะเป็นโค้งของนิ้วของเราพอดีเนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับมันจะพอดีปั๊บเนี่ยเห็นไหม พอดีนะครับ <laughs> แค่นี้เองนะครับแต่ทีนี้บางคนการยิงนะครับที่มีปัญหาชนง่ามก็คือว่า เราไปจับง่ามมาเราเอียงไปอย่างนี้นะครับเอียงไปอย่างนี้เอียงมากเกินไป เอียงง่ามกดง่ามไปข้างหน้าเกินไป หรือบางที ยิงแล้ว แหงนง่ามมากเกินไปครับนี่นะแหงนมากเกินไป มันก็เลยชนนะครับเวลาจับง่ามนะครับดันง่ามให้เต็มฝ่ามือนะครับให้ชิดมากที่สุดแล้วจับอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ ง่ามตั้งฉาก นะ ลองดูง่ามตั้งฉาก นี่นะครับนี่นะครับเห็นไหม เราจะตัว C ก็ได้ครับตัว C ก็ได้หรือจะกำเต็มก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับนี่นะจริงๆอ่ะมันอยู่ที่การบังคับข้อมือของเรานะ คือบางคนยิงนะครับ มันเป็นไปโดยสัญชาตญาณโดยธรรมชาติความถนัดโดยธรรมชาติเราก็ไม่ได้ก็เลยไม่ได้สังเกตว่ามือเราเนี่ยมันกดไปข้างหน้ามากหรือเปล่า หรือว่ามันแหงนมากเกินไปหรือเปล่านะครับเวลาเราจับง่ามนะครับควรจะตั้งฉากอย่างนี้นะครับแนวยางมันถึงจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ง่ามถึงจะตั้งฉากนะครับ นะ วิธีง่ายๆให้เราไปดึงยางดูที่หน้าตู้กระจกนะครับเราจะเห็นเลยว่า ง่ามที่เราจับเนี่ยนะครับ มันตั้งฉากไหมนะครับมันอยู่ที่การ ปรับข้อมือของเรานะครับนะ แค่นั้นเองนะครับให้เพื่อนๆไปฝึกนะครับ นะ โอเคนะครับเดี๋ยว <laughs> ผมจะ ยิงด้วยง่ามตัวนี้นะครับง่ามแบนๆนี่แหละง่ามราคาถูกๆนี่แหละให้เพื่อนๆดูสัก20ลูกกระสุนเดี๋ยวผมจะให้ดูกลุ่มกระสุนนะครับเวลาจับง่ามนะครับให้เอาง่าม แปะเลยนะครับแปะที่มือเลยนะครับแล้วก็กำ นี่นะครับแค่นี้เองนะครับมันจะง่ามมันจะแนบมือมากที่สุดเลย แล้วก็จะช่วย support ลดแรงได้ด้วยแต่ในกรณีที่เป็นง่ามลักษณะที่เป็นง่ามจีนพวกนี้ เขาออกแบบมาให้ด้ามมัน support รองรับเต็มมืออยู่แล้วเห็นไหมฮะมันจะเต็มเลย เวลาเราจับนะครับมันจะเต็มเลยนะฮะเห็นไหมฮะ มันจะต่างกับลักษณะที่เป็นง่ามทรงแบนๆเนี้ย ทรงแบนๆมันจะมีพื้นที่เหลือแต่เวลาเราจับเราจะต้อง จับให้มันชิดมือมากที่สุดนะครับนะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับมาดูกันโอเคผมยิงให้ดูด้วยเลยนะครับใช้ง่ามตัวนี้นะง่ามแบนๆนะครับ เรียบร้อยครับ20ลูกกระสุนนะ ลองดูครับ ชึบโอเค เป็นไงครับ กลุ่มกระสุน เดี๋ยวเราไปดูอีกทีเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะเมื่อกี้ผมใช้ง่ามตัวนี้นะครับ เรามาดูที่กลุ่มกระสุนนะครับเห็นไหม กลุ่มกระสุนก็ถือว่าดีมากนะครับเห็นไหมครับ อยู่ในกลุ่มนะครับแต่ จะออกไปทางกินขวาบนหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มโฟกัสนะครับถือว่าดีนะครับ อย่างที่บอกครับ การจับง่ามหนังสติ๊กนะครับถ้าลักษณะที่เป็นง่ามที่มันแบนไม่เต็มมือนะ เวลาเราจับครับให้เอามาแปะแปะแปะให้เต็มมืออย่างนี้นะครับ แปะให้เต็มมือแล้วก็จับนะครับ เขาจะจับตรงนี้นะครับแปะให้เต็มมือแล้วก็จับนะครับ จับอย่างนี้นะนี่นะครับเห็นไหม นะครับ พอเรากำปุ๊บมันจะมีแก็บ ให้มันมีแก็บช่องว่างตัวนี้ให้น้อยน้อยที่สุดนะครับ ให้น้อยที่สุดนะบางคนจับห่างแบบนี้เกินไป ถ้าเราจับห่างแบบนี้เกินไป เราจะออกแรงบังคับตัวนี้เยอะนะครับ ดังนั้นเวลาเราจับให้เราดันง่ามให้มันชิดอุ้งมือให้มากที่สุด แต่ทีนี้บางคนจับแล้วชิดแบบนี้ชิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าง่ามเอียงกดไปข้างหน้ามากเกินไปนะครับ ถ้าบางคนชิดแบบนี้แสดงว่าง่ามเอียงไปข้างหน้านะครับ ถ้าลักษณะชิดอย่างนี้แสดงว่าง่ามแหงนมาข้างหลังนะครับ ดังนั้นชิดความหมายของการชิดก็คือต้องจับแล้วมันจะต้องตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากนะ ประมาณนี้นะครับ จะตัว C ก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ จะตัว C ก็ได้จะกำก็ได้นะครับ การเอียงการแหงนนะครับ มันอยู่ที่ข้อมือเรานะครับ มันต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกนะครับ ต้องฝึก โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเล่นหนังสติ๊กนะครับ แล้วก็ยังไม่เข้าใจวิธีการจับง่ามในลักษณะที่เป็นง่ามแบนๆแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ชำนาญก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีก ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นหนังสติ๊กครับผม โอกาสหน้าเจอกันอีกครับ สวัสดีครับ